ไฟเขียวครับแจกเงิน 1,150 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้จะมีใครได้บ้างนะครับสำหรับพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรัฐบาลจะแจกเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับจากปกติรูดซื้อ 300 บาททุกวันที่ 1 ใช่ไหมครับในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้และเดือนธันวาที่จะถึงนี้จะได้รับเพิ่มอีกคนละ 850 บาทรวมแล้วคุณจะได้รับเงินรูดซื้อสินค้านะครับโดยรวม 1,150 บาทนะครับย้ำว่าเงินตรงนี้เนี่ยใช้เหมือนกับเงินรูดซื้อโดยปกติเลยนะครับกดออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ข้ามเดือนได้นะครับและคุณสามารถใช้วันละกี่บาทก็ได้จนกว่าจะครบวงเงิน 1,150 บาทนะครับดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่ได้รับเงินคนละครึ่งนะครับเพราะว่ารัฐบาลให้เงินพิเศษตรงนี้ทดแทนแล้วและตอนนี้ครับสตังค์ได้เปิด Facebook Page ข่าวสตางค์มีเดียนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากใกล้ชิดกับสตังค์ได้มากขึ้นสามารถไปกดติดตามที่เพจนี้ได้เลยนะครับคุณจะสามารถพูดคุยกันได้ใกล้ชิดส่วน YouTube ก็ทำเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมว่าการไปกดติดตามด้วยนะครับแล้วบอกว่ารับชมมาจาก YouTube สตางค์มีเดียนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นเนาะและใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถถามสตังค์มาได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ